สวัสดีครับพบกับเลิ้ง พารวยอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 10 เมษายนนะครับช่วงนี้ยังมีไวรัสโควิด -19 ระบาดอยู่นะครับอย่าลืมใส่หน้ากากและก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับเลิ้ง พารวยด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 10 เมษายนนะครับก็จะมีเลขเด่นนะครับเป็นตัวเลข 0 และก็ 1 นะครับ เลข 0 แล้วก็เลข 1 ครับผม ถัดมานะครับชุดตัวเลข 2 ตัวสำหรับหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 10 เมษายนก็จะมีชุดตัวเลขนะครับ 01 02 04 09 นะครับและ 12 14 19 แล้วก็ 29 ครับ ส่วนถัดมานะครับชุดตัวเลข 3 ตัวสำหรับหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 10 เมษายนนะครับก็จะมีชุดตัวเลข 012 014 019 นะครับ 024 029 และ 049 124 129 149 และก็ 249 นะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับเราจะผ่านวิกฤตไวรัสครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับและเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและก็ฝากแชร์กันเยอะๆให้กับเลิ้ง พารวยด้วยนะครับขอให้ทนสู้ๆแล้วก็อดทนไปด้วยกันนะครับ